ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 7 อันดับเหรียญยอดนิยมของ ท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตธรรมวิตโกภิกขุ แห่งวัดเทพศิรินทาวาสกรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าคุณนอท่านมีนามเดิมว่าตึกกินตยานนท์ เกิดที่หลังวัดสมนัสวิหาร อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร เมื่อวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2440 เป็นบุตรคนโตของพระยาราชภักดี มารดาท่านชื่อพุก กินตยานนท์ เมื่อเจริญวัยขึ้นท่านได้ศึกษาวิชาเบื้องต้นที่โรงเรียนวัดสมนัส จนจบชั้นประถม ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดในสมัยนั้น และได้เข้าศึกษาชั้นมัธยมที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตร สำเร็จการศึกษาที่ชั้นมัธยมด้วยการสอบได้ที่หนึ่งของสนามสอบ ทั้งนี้การสอบไล่ ในสมัยนั้นเป็นการสอบรวมกันหลายๆโรงเรียน โดยใช้ข้อสอบเดียวกันอาจจะกล่าวได้ว่าท่านสอบได้ที่หนึ่งของประเทศในสมัยนั้นก็ว่าได้ จากนั้นท่านได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนข้าราชการพลเรือน ซึ่งปัจจุบันก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง โดยเลือกเรียนวิชารัฐศาสตร์ สำหรับการเรียนวิชารัฐศาสตร์ของท่าน จบด้วยการสอบได้ที่หนึ่งของชั้นเรียน ภายหลังจากการที่ท่านศึกษาอยู่ในปีสุดท้าย นักศึกษาในปีนี้ ต้องเข้ารับการซ้อมรบเสือป่าในฐานะนักเรียนเสือป่ารักษาพระองค์ หลังจากซ้อมรบเสือป่าเสร็จสิ้นรัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ก็โปรดเกล้าให้ท่านเป็นฝ่ายในและโปรดเกล้าให้ท่านเข้าไปรับใช้ประจำห้องบรรทม ในที่สุดด้วยความจงรักภักดี ที่ท่านมีต่อรัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ท่านจึงปฏิบัติรับใช้ด้วยความขยันและซื่อสัตย์จนได้โปรดปรานของพระองค์ จนได้รับโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาพานทองที่ พระยานรรัตนราชมานิตเมื่อปีพุทธศักราช 2462 ขณะที่ท่านอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น ต่อมาเมื่อรัชกาลที่ 6 สวรรคต เจ้าคุณนอได้อุปสมบทในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลณ วัดเทพศิรินทาวาส โดยมีสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ ขณะที่บวชเจ้าคุณนอมีอายุ 28 ปี จากนั้นท่านก็ครองผ้าเหลืองอบรมสั่งสอนธรรมะ จนตลอดอายุขัยของท่าน วัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนอ ได้รับการยอมรับยกย่องและเป็นที่นิยมสะสมของพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นอย่างสูง วัตถุมงคลทุกชิ้นล้วนอเนกอนันต์ด้วยคุณค่าทั้งทางด้านจิตใจและพุทธคุณอันเลิศล้ำทั้งสิ้น ซึ่งโดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณนอ ที่เรานำมาให้ทุกท่านชมในวันนี้ และนี่ก็คือ 7 อันดับเหรียญยอดนิยมของเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร อันดับที่ 7 เหรียญกนกข้างใหญ่เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2513 จัดสร้างโดยพระครูอุดมสารโสพล จัดสร้างขึ้นเป็นที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์โรงเรียน นวม.ราชานุสรณ์จังหวัดนครนายก เหรียญรุ่นนี้มีพุทธลักษณะด้านหน้าเป็นรูปท่านเจ้าคุณนอ นั่งสมาธิเต็มองค์ อยู่เหนือตัวหนังสือคำว่าธรรมวิกตโก มีลายกนกด้านข้างทั้งสองฝั่ง ด้านหลังมียันอุ อยู่ใต้ยันน้ำเต้า ด้านบนขอบเหรียญมีตัวอักษรคำว่า ในงานวางศิลาฤกษ์ ส่วนด้านล่างขอบเหรียญ มีตัวอักษรคำว่า โรงเรียน จังหวัดนครนายก ส่วนจำนวนการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อทองคำ100 เหรียญ เนื้อเงิน 200 เหรียญ และเนื้อทองแดง 15,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักพันต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญสังกติใหญ่ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 หรือที่บางคนเรียกว่า เหรียญนักกล้าม รุ่นนี้ พระอุดมสารโสพลหรือท่านเจ้าคุณอุดม เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้นโดยขอบารมีจากท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตให้ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2513 เพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างโรงเรียนนวมินทราชานุสรณ์จังหวัดนครนายก และส่วนหนึ่งแจกทหารตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ ราชการสนามชายแดน เหรียญรุ่นนี้สามารถแยกย่อยเป็น2บล็อกใหญ่ก็คือบล็อกต่อหางยาวและบล็อกต่อหางสั้น ส่วนจำนวนการสร้างมีเนื้อทองคำ146 เหรียญ เนื้อเงิน250 เหรียญ เนื้อนวโลหะ145 เหรียญ และเนื้อทองแดงรมดำจำนวน 100,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักพันต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นโภคทรัพย์เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 จัดสร้างโดยพระมหาสงัด สุวิเวโกแห่งวัดเทพศิรินทร์ และให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2513 จัดสร้างปั๊มโดยกองกษาปณ์กระทรวงการคลัง การสร้างมีทั้งหมด 3 เนื้อด้วยกันก็คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวโลหะ ส่วนจำนวนการสร้างไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ เหรียญโภคทรัพย์เจ้าคุณนอมีความสวยงามเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมเหรียญเกจิคณาจารย์ของเมืองไทย ลักษณะเหรียญด้านหน้าเป็นรูปเจ้าคุณนอหันข้าง ในเหรียญทรงกลม และด้านล่างมีอักษรฉายาว่าธรรมวิตโก ส่วนด้านหลังเหรียญจะเป็นยันน้ำเต้า ภายในบรรจุอักขระขอม 6 ตัว และในปีพ.ศ. ที่สร้างก็คือ 2513 มีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม และความเจริญในหน้าที่การงานดีเลิศ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อนวโลหะก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญสี่เหลี่ยมนั่งเต็มองค์ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้าง2ครั้งมี2บล็อกก็คือบล็อกหน้าเล็กจัดสร้างในปีพ.ศ. 2512 และบล็อกหน้าใหญ่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2513 โดยท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพลเป็นผู้จัดสร้าง โดยบล็อกหน้าเล็กได้นำเข้าพิธีให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตถึง2ครั้ง โดยครั้งแรกให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2512 และนำให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตอีกครั้งที่2เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2513 ด้านหลังเหรียญเป็นยัน ภัควัมหรือยันน้ำเต้า ส่วนจำนวนการจัดสร้าง ของ บล็อกนี้มีด้วยกัน2พิมพ์ก็คือ พิมพ์ธรรมดาจำนวนการจัดสร้างคือเนื้อทองคำ50เหรียญ เนื้อเงิน200เหรียญ เนื้อทองแดง 3,000 เหรียญ ส่วนพิมพ์แตกนิยมมีจำนวนการจัดสร้าง ก็คือเนื้อทองแดงจำนวน 3,000 เหรียญ ส่วนเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าใหญ่จัดสร้างและนำเข้าพิธี ให้ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตในวันเสาร์ห้าซึ่งตรงกับวันที่ 25 เมษายน ปีพ.ศ. 2513 เหรียญบล็อกนี้จัดสร้างมีเนื้อทองคำ30 เหรียญ เนื้อเงิน 100 เหรียญ และเนื้อทองแดง 5,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงบล็อกธรรมดา ก็เริ่มต้นที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญรูปเหมือนหันข้างเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 สร้างโดยพระมหาสงัดสุวิเวโก โดยได้ว่าจ้างกองกษาปณ์กระทรวงการคลังเป็นผู้ออกแบบและปั๊มเหรียญ เหรียญมี2พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ประกอบด้วยเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะ และเนื้อทองแดง ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจำนวนเท่าไหร่ ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตให้เมื่อวันที่ 25 เมษายน ปีพ.ศ. 2513 เป็นวันเสาร์ห้า ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 2 เหรียญเจ้าคุณนอหลังพระแก้วมรกตวัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 จัดเป็นสุดยอดเหรียญยอดนิยมของท่านเจ้าคุณนออีกเหรียญหนึ่ง สร้างน้อยหายากและมีประสบการณ์สูงในการใช้บูชา ส่วนประวัติการจัดสร้างเนื่องในโอกาสที่ยุว พุทธิกะสมาคมจังหวัดชลบุรีจะนำไปแจกในงานตักบาตรเทโว ที่วัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีในปีพ.ศ. 2513 โดยท่านเจ้าคุณนอได้นำเหรียญของยุวพุทธิกะสมาคมทุกรุ่นไปไว้ที่กุฏิ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งท่านเจ้าคุณนอท่านจะไปกราบพระรูปสมเด็จทุกครั้งหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็จะตั้งจิตอธิษฐานเหรียญให้ด้วย เหรียญรุ่นนี้จึงได้รับการอธิษฐานจิตตลอดไตรมาสในช่วงเข้าพรรษา 3 เดือนเต็ม จัดสร้างโดยคุณอถึกสวัสดิ์มงคล นายก ยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดชลบุรี ออกแบบโดยคุณสุกินสุปานี เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกัน2เนื้อก็คือเนื้อเงินสร้าง 99 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 2,513 เหรียญเท่ากับพ.ศ. ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ 1 เหรียญหลังเต่ารุ่นแรกเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2510 จัด เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน โดยท่านเจ้าพระคุณอุดมสารโสพลได้จัดงานทำบุญอายุครบ 70 ปี ของท่านเจ้าคุณนอ และท่านเจ้าคุณอุดมจึงได้เข้าไปกราบนมัสการขออนุญาตในเรื่องการจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนของท่านเจ้าคุณนอ โดยบอกว่าจะนำมาแจกให้กับคณะศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาต่อท่าน โดยแจกให้ฟรี เมื่อท่านเจ้าคุณนอได้ฟังเหตุผลที่เจ้าคุณอุดมบอกท่านจึงให้อนุญาต พร้อมกับให้กล่าวนำว่าคุณจะสร้างแจกฟรีจริงหรือต้องลงทุนมากนะ ท่านเจ้าคุณอุดมได้รับปากยืนยันหนักแน่นตามเจตนาเดิมโดยบอกว่าทางสมาคมช่างภาพจะจัดสร้างมอบถวายให้ฟรีจริงๆดังนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงนับว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกโดยท่านเจ้าคุณนอได้สวดอธิษฐานจิตให้ที่ศาลาสะเต่าวัดเทพศิรินทร์ สำหรับเหรียญชุดนี้จัดสร้างขึ้นมีบล็อกเดียวแต่ปัจจุบันได้แยกกันเล่นเป็น2บล็อก คือบล็อกยันเคลื่อนและบล็อกยันไม่เคลื่อน ส่วนสาเหตุที่แยกเป็น2บล็อกคือเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าจะนูนมาก เมื่อเวลาปั๊มจากโรงงานจะต้องใช้แรงกระแทก 3-4 ครั้งต่อเหรียญ ดังนั้นเมื่อเวลาปั๊มอย่างแรงกระแทกหนักๆจึงทำให้บล็อกเขยื้อนด้านบน น็อตที่ขันล็อกอยู่ก็ค่อยๆคลายเกลียวออกมาทีละน้อย เมื่อปั๊มเหรียญย้ำลงไปจึงเกิดการเขยื้อนของบล็อกจึงทำให้เกิดรอยยันซ้อน กัน2รอยเรียกว่ายันเคลื่อน ส่วนที่ปั๊มครั้งแรกๆก็จะไม่ปรากฏว่ายันเคลื่อน เมื่อปั๊มเสร็จทางคณะช่างภาพได้นำเหรียญไปถวายท่านเจ้าคุณอุดม เมื่อท่านเจ้าคุณนอท่านได้อธิษฐานจิตให้เสร็จ ท่านเจ้าคุณอุดมได้คัดเอาเหรียญยันเคลื่อนออกโดยถือว่าเป็นเหรียญที่ชำรุดแต่แก่เฉพาะเหรียญที่ยันไม่เคลื่อนก่อน ต่อมาท่านเจ้าคุณนอได้มรณภาพชื่อเสียงและกิตติคุณของท่านได้ปรากฏกระจรกระจาย ท่านเจ้าคุณอุดมจึงได้นำเหรียญยันเคลื่อนออกแจกจนหมด เมื่อผู้ได้รับเหรียญมาทีหลังเห็นว่า เหรียญชุดนี้ยันหลังเคลื่อนจึงแยกการเล่นหาสะสมเป็น2บล็อก ในตอนแรกก็เล่นหาว่าบล็อกยันไม่เคลื่อนแพงกว่า ต่อมาก็กลายเป็นบล็อกยันเคลื่อนที่มีภาษีดีกว่านิดนึง แต่ทั้งสอง ขึ้นอยู่กับว่าความสวยสมบูรณ์ของเหรียญเป็นหลัก เหรียญหลังเต่ารุ่นแรกของท่านเจ้าคุณนอนี้สร้างทั้งหมด2เนื้อด้วยกันคือ มีเนื้อทองเคผสม800เหรียญ เนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองจำนวน 2,200 เหรียญ รวมการสร้างทั้งสิ้น 3,000 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพ ความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ7อันดับเหรียญยอดนิยม ของท่านเจ้าคุณนอแห่งวัดเทพศิรินทาวาส เจ้าคุณนอท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปีพุทธศักราช 2514 สิริอายุได้ 78 ปี พรรษาที่ 46 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ